สวัสดีครับคุณผู้ชมนะนี่กลับไปอยู่กับนาย Kaito ที่เกม horror แล้วนี่ดูท่าทางจะเป็นเกม horror จริงๆนะเข้าใช้งานโดย Steam ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อรุณสวัสดิ์ครับ <laughs> โอเคครับกับเกม Hunted Memory เนี่ยมี episode load setting เพิ่งเข้าเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเข้ามาทีเดียว มีตรงไหนเขียนว่าซับไตเติลไหมครับ กลัวจะเป็นเหมือนเอาลาดวะ <laughs> โอเคครับถ้ามันเท่าเดิมก็โอเค apply ไป episode นี่หนึ่ง how ที่เหลือยังไม่รู้นะฮะเล่น episode 1กันเลยทีเดียว พาโลนัม paranormal เอา normal ก่อนแล้วกันนะจะไม่กล้า hardcore นะเกมนี้ เพิ่งลองเล่นนะครับ hardcore ไปก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวเหมือนพวก Parasite Eve อะไรอย่างนี้อีก โอเคครับ เกมนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณ Sevenghost ด้วยนะครับที่แนะนำมาให้นะครับ E to start อ้าวกู ต้องกด E ด้วยเหรอE to start กูกดแล้ว ไหนล่ะเฮ้ย กดค้างเหรอ เฮ้ย What would you do if you woke up in place you have never seen before? คุณจะทำอะไรถ้าคุณตื่นมาในที่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ อะไรอะ <laughs> ทำใจไว้โอ้โหกูตื่นมากูเจอที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่สวยนะ ถือเป็นเกมบน Steam ที่สวยมากครับ เกมฟรีเนี่ย <laughs> Episode 1 Hunt อ่านว่า Hunt ป่าวะ You shall be driving made by your sight of you see คุณจะเห็น แต่ว่า made by คุณจะเห็นตัวเองว่า <laughs> พูดว่าชิบหายเลย โอ้ย เฮ้ยภาพเป็นหาอะไรเนี่ย เปิดมาก็ หรือว่าคอมกูรับไม่ได้เนี่ย โอ้พระเจ้า อะไร God where am I พระเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วนี่มาที่ไหนเนี่ยอุ้ยฝนตกด้วย เดินนี่น่าจะ WASD เฮ้ย มีมือให้เห็นด้วยเว้ย แต่ไม่มีเท้านี่ทำไมมันเดินแปลกๆวะ สวยครับสวยมาก สวยมาก โอเค เฮ้ย แสง วิ่งไปที่แสงเอาวิ่งกดแล้ววะ นี่วิ่งแล้วใช่ไหมเพื่อน เอารถ โอ้ย ฟ้าผ่า อย่ามีอะไรมานะ เผื่อมีคนจะอยู่ใกล้ๆ เปิดเพลงไว้แต่ไม่มี เฮ้ย มีไฟฉายด้วยอ่ะ โดนะครับ กด E เพื่อโด โดได้แล้ว นี่น่าจะเป็นพวกสมุดที่น่าจะมีแมปด้วยนะครับ แล้วกดแท็บดูไฟล์ อ๋อ เป็นไฟล์กูไปเลยเนี่ย โคตรไม่รู้เรื่องนะครับ มองตรงนะกด F ก็น่าจะไฟฉาย ไม่ใช่เลย ไม่มีอันไหนเป็นไฟฉายเลยอุ้ย แต่เพลงเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะก็ถือว่าฟังได้นะครับ อ้าวเปิดได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย Slender Man อะไรอ่ะ โอ้อย่าอย่า อย่า ไม่ใช่ Slender เฮ้ยติดชาอะไรวะไม่ติดไม่เอาไม่เอา เฮ้ย อยู่ มันเข้ามาใกล้ด้วย มันเดินมาปะวะ ทำไงดีอะเฮ้ยผมทำไงอะครับวิ่งกลับเหรอ หายไปยังอะ มองแล้วเหมือนลุกใน Death Note เลย ไหนไหนบวกเหรอ อยู่หน้าประตูเลยอะ เออ ไม่เอาไม่เอามองแม่งไม่ได้อีกกูวิ่งกลับก็ได้วะ กูไปแล้ว วิ่งอะวิ่งวิ่งเลย ให้วิ่งไปไหนอะ ตันแล้ว อู้หู Slender Man จริงๆด้วย เช็ดเคทำไงดีมึงตามมาถึงนี้แล้ว ไม่เอานะกูหลบไปต้นไม้ก่อนอ้าว มองไม่เห็นเลยเลย อย่า อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ย ค่อยๆออกไปดูแล้วกัน อยู่ไหมอ้าวหายไปแล้วเว้ย หายไปแล้วใช่ไหม หายไปเลยใช่ไหม หายไปเลยนะ หายเลยนะอย่านะอย่าโผล่มาอีกนะไม่เอานะครับไม่เอา กูกลัวนะ ยังเช้าอยู่เลยตื่นมาแคสเกมซะแล้ว <laughs> แน่ขันอีกแล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับคือมันเช้าไงมันเลยขัน โอ้เพลงเพลิงอะไรดับหมดเลย เอาไงดีทีนี้ เฮ้ย มีทางแยกเอาไงดีวะ ไปขวาแล้วกัน ถ้าเจอเรื่องร้ายๆนะครับมันก็คงร้ายที่สุดแล้วไม่มีน่าจะมีอะไรร้ายกว่านี้แล้ว นี่มี Slender Man มาคอยตาม หลังอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย น่าจะทางนี้นะ เพราะดูเหมือนทางมันจะวนกลับมาชนกันนะครับ มันควรจะบอกกูได้นะว่าไฟฉายกดเลย โอเคไม่มีก็ไม่มี ตะกี้มัน Slender Man จริงๆนะน่ะ มัน คือมัน Slender Man เลยอะ ไม่ใช่เกมอื่นเลยเนี่ยนี่กูเล่น Slender Man ภาคอื่นอยู่ใช่ไหม โอ้ชิตอาริวาก็เล่นไม่จบ เฮ้ยบ้าน ไม่ใช่บ้านวะประตู โอ้ fuck เหอะ รหัสมาซะขนาดนี้ กูจะไปหารหัสจากไหนวะ ถามว่าวิ่งไปไหนนะครับเนี่ยวิ่งมั่วนะ วิ่งหารหัสเนี่ยอ้าวรู้ว่า ทีนี้มีทางไปต่อ เริ่มหลงทางแล้วดิ ว่าไงดีวะ ตัวเกมแม่งทำมาหลอนหลอนประสาทใช้ได้นะครับ แม่งมีหมอกมีควัน เอ้ยมีบ้าน มีรถด้วย นั่นแสดงว่าต้องมีคนอยู่อุ้ย ขอขึ้นบ้านหน่อยนะครับ ชั้นล่างเขาก็มีนะ เสียงเดินขึ้นบ้านแม่งหลอนอีกแล้ว หลอนแสดนะครับอ้าวเฮียไม่มีประตู ข้างบนไม่มีประตู ชี้นี่ต้องลงอ่ะเนี่ย โอ้ยลำบากใจครับลำบากใจ ไม่มีอะไรโผล่นะไม่ใช่หันมาเจอนะกรี๊ดจริงๆด้วย ประตู เฮ้ยมึงไม่เปิดวะ ล็อก มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของกูวะ ถ้ามันล็อกแล้วให้กูทำยังไงอะโยกหัวไปเพื่อน เอาเถอะเกมมันก็ต้องมีแบบนี้เป็นธรรมดานะครับเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ากระโดดได้ เล่นมาตั้งนาน เข้าทางหลังบ้านแม่งเลย หลังบ้านก็มีบันได หลอนว่ะ หลอนนะครับเนี่ยเอ้ยประตูนี้ล็อกไหม ล็อก มันล็อกหมดเลย ส้นตีนแล้วไง กระโดดลงมาได้ด้วย คือมันล็อกหมดเลยครับแม่งบ้านนี้เป็นชาวล็อกจริงๆ แล้วทำไงดีอะ ต้องกลับออกไปสินะ โอ้ย มันยังไม่โผล่มาให้เรากวนใจเล่นนะครับแต่มันโผล่มากดดันเราว่า เกมนี้มีผีนะเจ๊ะ เชี่ยจริงๆเลย นะสเลนดี้ มีทางแยกอีกแล้ว อุ้ย แม่งกระตุกเหมือนเห็นใครเลย แต่มันเหมือนเป็น Slender Man ร่างสุดยอดแล้วมีเรียกว่าอะไรหนวดเฮ้ยเอ้ยอะไรแทงน้ำ เชี่ยกูว่ากูเล่น Slender Man อยู่แน่ๆเลยว่ะ แม่งเอ้ยไอ้คุณ Sevenghost มึงเอาเกมอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย อ้าว เชี่ยเปิดไม่ได้อีก โอ้ งงี้งงี้ เอ้ยขอกลืนน้ำลายแป๊บนะครับรู้สึก จะหลงทางซะแล้วสิ เหมือนมีตัวอะไรตามกูอยู่เลย ทางนี้แล้วกันนะ ทำล้วนๆเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ทางขวาตะกี้มันอะไรวะ มึงควรจะบอกได้เลยนะว่าไฟฉายกดอะไรอะฮะ ไม่บอกจริงเหรอ กูมั่วปุ่มเองนะเว้ย <laughs> ไม่บอกกูมั่วปุ่มเลยนะ เออ มั่วไม่เจอ เฮ้ยที่ไหนวะ มีต้นสนด้วย เฮ้ย เปิดดิ เอ้ย It's locked หาจิกเถอะ เฮ้ยอะไรกัน ก็นึกว่า ย่อได้ เฮ้ยอะไรอะไรอย่าบอกนะอยู่หลังกูโอ้ ตายห่าแล้ว อยู่หลังกูแล้วกูทำยังไงทีนี้ ไหนวะ เอ้าไม่อยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้อยู่หลังแล้ว ตะกี้กูเจออะไร แสดงว่ามันอยู่บนหน้าผาเนี่ย น่ากลัวกว่าเดิมอีก แม่งเสียวอะจะมีตัวอะไรวะ ผมว่า episode นี้เราคงเล่นกันยาวๆนะครับ อยู่เป็นเพื่อนผมกันหน่อยนะ เกม The Hunter Memorise นะครับ เรียกว่า Slender Man เลยแล้วกันนะ ภาค Hunter Memorise นั่นแหละ มี episode ด้วย นี่กูยังไม่ออกจากหุบเขาอีกเหรอ หุบเขาแรกรัก <laughs> มันเก่าไปไหม แม่งบอกตรงว่าเกมนี้ถึงกระโดดได้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ดูแท็บหน่อยดิ Small Flashlight E to EQ อ้าวเชี่ยโง่ตั้งนาน โอ้นี่ โง่แสนเลยนะเขาบอก แต่ประตูเนี้ยผมสงสัยว่ามัน เข้าไม่ได้จริงๆเหรอ บางทีผมอาจจะโอ้ยอาจจะกดไม่โดนก็ได้นะครับ หรือมันไม่ให้กดจริงๆวะ เราจะไปหา ข้อความรหัสจากไหนวะ ป่าแม่งก็ต้องไกล โอ้ยแตง อยู่ตรงที่มืดผมว่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ แท็บจุดโค้ดนะ EQ แม่งอันแม่งใช้แล้วใช้เลย เจียม ใช้แล้วใช้เลยไม่มีปุ่มลัดไฟฉายไงวะ ต้องกดใช้เอาเอง อยากแบบประหยัดแบตเตอรี่อ่ะเดี๋ยวถ่านหมด มีกระท่อมอยู่นะครับ ที่กระท่อมปลายนานั้น นี่มันเรียกว่าดอกอะไรวะดอกหญ้าป่ะหรือดอกฝ้าย นี่ก็ไม่รู้ด้วยกันนะ ที่กระท่อมนี้มันจะมีอะไรหนอ ประตูอยู่ไหนนะ เกมกระตุกว่ะ แม่ง เดินอ้อมเล่นบ้านอ้อมบ้านเล่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรตกใจดอกไม้ ดอกหญ้า รู้สึกจะไม่มีอะไรนะครับ ชิตกใจดอกหญ้าว่ะ แล้วก็ดอกหญ้าวะไม่รู้ว่าเล่นไปก่อนแล้วกัน ตกใจจริงๆไอ้เนี่ย แม่ง กว้างจริงๆนะกว้างมากเลย แมปกว้างว่ะ โอ้ย เสือกทำเป็นเกมฟรีอีก เอาแล้วไงมีทางเดินแยกอีก เฮ้ย ตรงนี้มีรถอีกแล้ว เหมือนรถบ้านเลย ไงดีวะ ก็ไม่รู้เอาไงอะนะแต่กูขึ้นมาถึงนี่แหละ โอ้กูว่าต้องเป็นไข้แน่เลยเหรอพระเอกอะแม่งเดินตากฝนมากี่นาทีเนี่ย เป็นไข้ชัวร์เพื่อน วิ่งขึ้นเขาไปครับ ไม่เจออะไรเลย แม่งโคตรไม่มีอะไรเลยเนี่ย อยากฟังเพลงไหมครับเดี๋ยวไปเปิดหาเพลงฟังกันดีไหมเนี่ยเอ้ยน้ำเหรอ น้ำจริงๆด้วย frame rate แม่งต่ำกว่าเดิมอีก เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องวะเนี่ย อี ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ไม่ไหวนะ นี่มีไฟฉายจริงวะวะ แทบไม่มีประโยชน์แม่งเหมือนของจริงเลยไฟฉายแม่ง เฮ้ยเหี้ยมืด กลัวฉายไปเจออะไรจุงเบย นั่นแหละเสาไฟฟ้า มันได้แค่ต้นหญ้าต้นหนึ่งนะครับ ผมละเกียดเกมแบบประมาณว่าหลอกให้กูมาทางนี้แล้วไม่เจอหาอะไรจริงๆแม่งกวนตีนเนี่ยเฮ้ยอะไรอะทางไปต่อบันได นะเป็นบริษัทขายของนะแบบพวกของเล่นหรืออะไรถุย <laughs> โอเคครับทางขึ้นไปกันเถอะมีเวลามาเล่นมุกเนอะ ขึ้นมาไม่พ้นทางตันใช่ไหม ยังไม่ตันนะมันยังไม่ตัน ขึ้นไปบนยอดดาดฟ้าเลยดีไหมเนี่ย ดาดฟ้า ยอดเขา ขึ้นยอดเขาเลยแต่เกมกระตุกอะกระตุกมากเลยครับ กระตุกจริงๆอะเนี่ย ก็ดีได้มองเห็นพื้นอุ๊ยใกล้ไมค์ขนาดนี้เนี่ย <laughs> ก็ดีครับได้มองเห็นพื้นอะไรบ้างนะ แต่เกมมันกระตุกอะต้องออกไปปิดโปรแกรมอะไรปะวะ กลัวเหมือน Slender Man เดี๋ยวกูกดสตาร์ทเล่นเริ่มใหม่อะ เลิกเล่นเลยนะอย่างนั้นเนี่ย กระตุกเกินไปนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย มีหอคอยด้วยวะ โอ้โหส้นตีนเหอะขึ้นไปทำเหี้ยขนาดนั้นเนี่ย เอาเถอะครับขึ้นไปเถอะนะ ไหนๆก็ไหนๆวิ่งขึ้นเลยอะ วิ่งขึ้นเลย อ้าวติด กลัววิ่งขึ้นแล้วมันแบบมันวนเรื่อยๆเลยนะ สูงอะเนี่ยกี่ชั้นวะ เราเริ่มอยู่สูงจากพื้นดิน มากเลยนะครับ เทียบเท่าได้ก็ประมาณตึก 3-4 ชั้นเลยทีเดียว มองไปนี่ผมเห็นแต่สายหมอก สายลมเนี่ย จะต่อด้วยแสงแดดแต่ไม่มีนะ แม่งโคตร night vision เลย เอ้ยเริ่มไม่กระตุกเท่าไหร่นะครับ เริ่มนะ แม่งหรือเกมมันลื่นไปวะ กระตุกลื่นเนี่ย <laughs> มีที่ไหนวะกระตุกลื่นๆเดี๋ยวกันเดี๋ยว โอ้ย เอาไงอะกูไหมฮะ มีกี่ชั้นเนี่ย แทบมองไม่เห็นพื้น ข้างล่างนะครับ หมายถึงพื้นข้างล่างที่ไม่ใช่พื้นบนเขาอะ นี่หรือผมกำลังเล่น SCP บันไดเลื่อนเนี่ย แม่งขึ้นไม่มีสิ้นสุดจริงๆ ตะกี้เห็นแม่งขึ้นขึ้นมาเนอะ ซะสูงเลย แล้วลงทำไงเนี่ย รัดแม่งเลย วิธีรัดกระโดด โอ้พระจันทร์สวยจริงๆครับ คือถ้าขึ้นไปแล้วไม่มีอะไรนี่ก็เลิกเล่นเลยเนี่ย วัดใจจริงๆครับว่าขึ้นไปจะเจออะไรนะ แล้วก็วัดใจด้วยว่ามึงจะขึ้นถึงไหมโอ้โหพื้นข้างล่างหายไปไหนเนี่ย แม่งแค่พื้นฐานหอคอยก็ไม่เจอแล้วเนี่ย ทำไงดีครับทำไงดี ทำอะไรก็เดินขึ้นต่อไปสิครับ วนเวียน อยู่บนทางวนเนี่ย บันไดเวียนนะบันไดเวียน ก็คล้ายๆจดหมายเวียนนะครับมันคล้ายกันตรงไหนวะ คือหลักอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเอ้ยถึงแล้วเว้ย ยังบ่นไม่เอ้ย ชื่ออะไรวะมีโซฟากับแป้นพิมพ์ไหมนะ แบทปลดล็อกอาชีพเป็นแบท กูใช้ได้ด้วยเหรอ อ่ะใช้ก็ใช้พี่ อ๋อ save เหรอ save ใช่ไหม นิวชื่อก็ต้องชื่อนี้อยู่แล้วครับ Kaito GH เย้ Create แม่ง โอเค part หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ กับเกมอะไรเนี่ยชื่อเกมอะไรเดี๋ยวนะ Hunted Memorise โอเคครับแล้ว part หน้ามาเจอกันใหม่ See you again นะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย เย้ อ้าวไม่ปิดวะ